ปีใหม่ จั่งใดล่ะ บ่ย้านคนเลยเนาะ มาฮอดย่างหาเลย เชื่องเว้ย เขากำลังสิออก ฮอยเขา ไปล่ะ กลับคอก ทักทายน้องปีใหม่ครับ ยามแลงพาเข้าคอกครับ พาเพิ่นมาล่ามแต่เช้าแล้ว มากับแม่เพิ่น ทีมงาน เพิ่นมักกินลูกอะนะครับ ลูกไอ้ฝักของต้นซำฉาครับ ต้นก้ามปูเฮานี่แหละ ซำฉา ก้ามปู จามจุรีเนาะ หลายชื่อ น้องปีใหม่ครับ ข้างหลัง อันนี้น้องอีกทีมงานหนึ่งนะครับ น้องปีใหม่บ่ย้านเลย มาฮอดย่างเข้าหาเฮา เอา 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 หยอกหมู่อีก ไปล่ะ กลับคอกเฮา แม่เพิ่นมักคัก เป็นผลไม้ของงัวบ่ ฝักก้ามปู ใบเพิ่นก็เป็นปุ๋ยครับ เป็นปุ๋ยอย่างดีเลย ใบของก้ามปูเนี่ย ส่วนใหญ่เขาเอาไปเฮ็ดอันนั้น ดินถุงเนาะ ที่ขายตามข้างทาง ถุงละ 10 บาท 20 บาทครับ ใบก้ามปู เพิ่นย่อยสลายเร็วครับ เขาเลยนิยมเอาไปเฮ็ดอันนั้น ถุงดินถุงชำ นี่ครับ ใบเพิ่น ลักษณะนี้ ย่อยสลายเร็วครับ เป็นปุ๋ยให้กับพืชผักต้นไม้ของเรา มีหลายครับ เคยมากวาดเอาไปเฮ็ดลงกระถางอยู่ครับ ปลูกผัก ปลูกบักพริก ปลูกบักเขือนะครับ ได้ ปลูกในกระสอบก็ได้ บ้านใดที่มีพื้นที่น้อยเนาะ ใช้วัสดุที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ อยู่แถวป่านี่มีหลายครับ มีแต่ต้นใหญ่ๆ ครับ พุ้น โซนพุ้น ใบฉำฉา ใบก้ามปูนะครับ ช่วงเพิ่นผลัดใบนะครับ ช่วงเป็นดอกช่วงนี้ ช่วงต้นเดือนมีนานะครับเนาะ เข้าหน้าแล้งหน้าร้อนเต็มที่แล้ว ไปล่ะ เข้าคอก ทางพี้เร็ว มา เจ๊ดำของเรา ไปละ จับคอก มาพี้เร็ว ไปปีใหม่ มา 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 ย่าง ย่าง ทีมงาน ไปปีใหม่ ทางพี้ ทางพี้เร็ว มามา มาเร็ว เบิ่งดอกฟักของเพิ่นครับ หน่วยก้ามปูเนาะ เป็นลักษณะเป็นฝักยาวครับ มีเมล็ดอยู่ข้างใน งัวมักกินครับ อาจจะเป็นผลไม้ของเพิ่น <coughs> ผลไม้ของงัวเนาะ ของหวานของว่างก็ว่าได้ มักแวะกินครับ ฝักของต้นก้ามปูต้นฉำฉานะครับเนาะ นั่นแหละ มา บ่ เขินเขิน เอา กิน ของหวานครับ ผลไม้ของงัวเฮา แต่ก็อย่าเพิ่นกินหลายเด้อ เพิ่นว่า มันสิเยิง ซิมจักหน่อย ค่อยฮู้รสชาติ ไปครับ เดี๋ยวจะพาน้องๆ นะครับ ทีมงานน้องปีใหม่นะครับ กลับเข้าคอกแล้วครับ ที่ 6 โมงแลงแล้ว จิบยามแลงเลิกงาน เฮาก็มาเบิ่งงัวเฮาเนาะ มีความสุขกับการดูแล